นี่ครับ หอยเชอรี่ครับผม
มาคิดโคใหม่เพชรดีเลย ประมาณนี้แหละ จิบจับไปเลยมันนี่โบ
เออจังเบิ่งไปจังคือน้ำลายพี่น้องเลยเป็นตาแซ่บ
พริกขี้หนูครับ
อย่าอย่า อย่าแสดง อย่ามังเนาะ
อืมครับนี้ครับ
แซ่บแซ่บ
ใช่ใช่เอาเอาเอาแล้วเด้ครับ
สวัสดีค่ะ อัน
เอาเว้าต่อไหมครับ
สิใช้เริ่มต้นเว้าเกี่ยวกับอิหยัง
สวัสดีจ้าตอนเช้าครับผม <laughs> เฮ็ดแนวอยู่แนวกินแหละครับพี่น้องแต่ว่าขอขออนุญาตขายของสัก สามสิบวินาทีเนี่ยเด้อครับ
สามสิบหยังเกาะ
สามสิบวิครับผม
อ๋อ มีปลาแห้งค่ะ แพ็คละหนึ่งร้อยบาท
ใส่ใส่อันเป็นแบบตัดหัวอย่างดีเลยเด้อครับพี่น้อง
เป็นแบบตัดหัวค่ะ
หนึ่งแพ็คนี่มีอยู่ประมาณปลาอยู่ประมาณ
เจ็ดวงนี่ล่ะค่ะวงละสี่ห้าหกเจ็ดแปดตัว
เจ็ดวงครับ เป็นปลาธรรมชาติจากเขื่อนลำปาวครับผม
อันนี้ปลาร้าบองสุกค่ะ
ใส่ใส่เบิ้ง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 เนื้อครับผมนี่
หรือว่าปลาร้าสับทรงเครื่อง
ถุงละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับพี่น้องครับ
ครึ่งกิโล
ครึ่งกิโล อันนี้
นี่ปลาร้าแมงดาครึ่งกิโลคือกันค่ะ
ถุงละ
หนึ่งร้อยแปดสิบบาท
แล้วก็สินค้าขายดีเฮ้า นี่แก้ว
แจ่วปลาร้าแมงดากระปุกค่ะ
กระปุกละห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท ร้อยสามสิบกรัม
อันนี้มีขายอยู่ต่างประเทศแล้วล่ะครับผม
เอาเฮ้ยฉันโฆษณาหมูแน่
ไม่ใช่หมูโฆษณาหยัง แต่เข้าเฮ็ดกับเฮ็ดบ่พอลูกค้าอยู่
บัวโค สามสิบวิต้องใส่เป็นประโยชน์หมูแดดเดียวแพ็คละหนึ่งร้อยบาทสองร้อยกรัมค่ะ
นี่ครับขออนุญาตเด้อพี่น้องเอ้ยหาอยู่หา หากินครับผม
ต้องทำมาหากินนะคะ
ไอ้ยินกับน้องไส้ก็กำลังแพ็คคงแพ็คของครับผม
<laughs> กำลังลอยแล้ว
นี่ <laughs> ไปวานแหมาเมิดมือครับสอดแกงแล้วมาต่อ ปะพี่น้องเดี๋ยวผ้า ครับ ผ้าไปเบิ่งพ่อน้อยครับผม โอ้ไม่ไปครับผม
หาปลามาเฮ็ดปลาแห้ง
พ่อน้อยสิเฮ็ดแนวอยู่แนวกินสู้นี่กินครับผม เฮ้ยก่อนสิไปนี่ชมรถใหม่ก่อนครับ ยางเถเลยครับ
มันก็เป็นอาชีพเขา
รถใหม่แม่ปางกับผมเวฟไอ
เขาก็บ่เห็น
ล้อแม็กยางดีครับ สตาร์ทมือน้ำน้ำผอมเลยนี่ครับนี่ เป็นรุ่นท็อป ออกมาใหม่ครับ คนนะ
สวัสดีครับพี่น้องโอ้แน่พักเฮละ
<laughs>
ผมพ่อน้อยกำลังว่าจะหาเก็บผักเถิม ผักแผ่วเราไปก้อยหอยครับมื้อนี้
สารแหน่
ผักเถิมถือฝนแล้วไข่แน่จังน้อยอยู่ได้พี่น้อง ฟังแรงๆนะมีจะปะเลอ
หอม
แต่ว่ามันเป็นเบิร์นไม่ๆนี่มัน มีแม่นว่ามันอันนี้เด้ มันคล้ายๆมีแมงนำ กินเบอร์มัน แมงปะเลอมากัดนี่นะ หยอดด่างๆลง ก็เลย
แต่ว่า
เพราะว่าซุมนี้มันมีที่ใช้ฉีดว่านฉีดยาได้พี่น้องปล่อยตามธรรมชาติ
ครับ
คันแมงกัดก็ปล่อยให้มันกัดไปเฮาก็เด็ดทิ่มไปนำเอานำเดี๋ยวเราไปเอาผักแพรวก่อนบัดนี้ ผักแพรวอยู่หกจังหน่อยว่าละสิ
ผักอีตู พ่องามคักเนาะ
ว่าละสียามมื้อเลยก็มีที่สี มาซั่น ก้อยก้อยหอยครับพี่น้องมื้อนี้ลืมบอก
ก้อยหอยเชอรี่
เออก้อยหอยเชอรี่
เก็บบ่ไว้สต็อกไว้สิบ่เป็นเป็นเดือนแล้วล่ะติครับพ่อ
ห้อยมีปานนั้นล่ะลูกวางอาทิตย์นี่ละ
<laughs> จริง
สำนี้ล่ะครับเสื้อหลายๆมันละมีแซ่บมันละเกิน หลับเลยเครื่องเพิ่นว่า
นี่ครับ หอยเชอรี่ครับผม เบิ่งเว้ยโถ่มีแต่หน่วยงามๆ
หาเครื่องปรุงหันก็ได้พี่น้องเอ้ย
นี่ครับเครื่องปรุงพ่อน้อยครับ
นี่ครับ
โอ้หลายอย่างเดี๋ยวพ่อ
ก็มีหลายก็ดอกมื้อนี้เพิ่มเพิ่มตะไคร้อย่างน้อยครับเพิ่มสูตรก็มีลูโดดแน่พริกขี้หนูอย่างคักเด้อพี่น้อง
ครับ
เดี๋ยวเราหั่นหอมก่อนเด้อบาดนี้ โอ้โหนี่เป็นเต่าอยู่บ่ลูกพี่แห้ว
หอมบางอันมันมีหน่วยเน่านะครับพ่อแต่ว่าอย่าเอาถิ่มลืม
ทีมเสียมันดำแล้วลูก
ครับ หั่นหอมครับหั่นหอม
หอมนี่ไว้หึงมีค่อยได้เด้ลูก
หอมมาจากศรีสะเกษเด้เนาะพ่อเนาะชุดนี้
จักให้พ่อก็ลืมละละแม่นละ
ครับ
เพราะว่าบางเทื่อมันก็ถืออายฝนอายหมอกคือเฮามีได้เก็บไว้เด้อถุง
เป็นเป็นล่าเป็นชื้นไป
แม่นก็เป็นธรรมดามันกินมีทันพี่น้องเอ้ย คันซื้อมาดามโลดามเลอเออกินไป อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์เบิดก็ซื้อใหม่นะเอองาม
ประมาณนั้น
มองเพิ่นสต็อกไว้มันอาจจะ บรรยากาศจะดีกว่าเฮาเฮาปัดห้อยรับไว้เดี๋ยวนี้ละพี่น้อง
นี่ครับ
เธอก็แห้วก็ดำไป
เอาไว้มุมนี้อันหนึ่ง มุมนี้อันหนึ่ง
ทัดไปก็มันกระเทียม
ถัดไปทุกคุณก็เป็นกระเทียมครับ จึง แล้วไอ้แฟม นี่ครับยิงไฟบ้านครับผม ไปละ ปกติไอ้แฟมเดี๋ยวนอนอยู่ตรงหน้าอยู่แถวๆนี้แหละครับ เป็นนอนหน้าอยู่แบบประจำเลยครับ
หั่นตะไคร้ยังไงกันเด้อพี่น้องแล้วก้อยใส่ตะไคร้นำหัวสีเคอนำมัน เป็นผักกับในตัว
ได้ได้ความหอม
บ่าเปาะจังไงก็เนาะเอาตะแกนมันมันยังยำง่ายวะ แต่ว่า มีแต่สะระแหน่กับ ผักแผ่วครับพี่น้องหอมเป๊ใหญ่นำมีทัน เลื่อยปางปุใหม่มีกาปิดของเพิ่นละ <laughs> ยันเพิ่นให้ ไว้มันใหญ่ซะก่อนเพิ่นว่า
นั่นหนึ่งหลานแขกเที่ยวมา
อันนี้ลูโดดครับพี่น้อง
เที่ยวมายืมก็อัน
เตรียมไว้ถ้าซื้อ มะนาวฝานไว้ก่อน นี่ ฮะปรุงเด้อพี่น้องบาทนี่
ฝาหนองนาวออกความห่วยๆ
อืม เป็นตะแซ่บแล้วได้พี่น้องเลย โอ้ มาคิดโคใหม่เพชรดีเด้ ประมาณนี้แหละ หามีเพชรกับลูโดดไปนำเสื้อลายยายปางละให้ว่าเอ็ดเพชรโพด
ข้าวคั่วก็หอมๆ
ตัวนี้เสื้อลายได้อยู่เพิ่นโคสีงามแล้วบัด
<laughs> ก็สิมีตลอดนั่นนี่เนาะ <laughs> บางทีครับ
ล็อตนั้นโอ้ดำมีการไปเลย
ไม่ได้เผา
ฮะไปเลย โอ้เนี่ยเอามาแม่สนะคันใดโอ้ยได้อยู่นี่เราซื้อมาแต่ตลาด
หอมเปรย์บ่ครับ
ใส่เกลือจังหน่อยนึงกันอันนี้ใส่น้ำปลาหนักๆเอาตัวนี้ก้อย
อืม
แทงก้อย
ผงชูรส
ก้อยโง่ใส่เกลือหนักๆ คือมาบังได้มีเห็นตอนนี้น้ำปลาลักเค็มแล้วหรือมะ
เอาเอาไป เอาอยู่น้อย
มีสอน
เหนียวไหลไปเลยดอกพี่น้องนี่ก็ได้ จากซ้อนนี่ละ
ไง
แซ่บๆสู่กินครับพี่น้องมัน นี่หอมเปได้แล้วได้บาดหั่นก่อนเด้อ
กินบ่หอยกระโดด
โอ้แต่เสียบครับหอม
มีได้หั่นน้อยไปเลยดอกครับเอาแทนหยุมเอ็ดผักกับไปเลย นี่ สอยมาลงโปงเปง บานนี้ต้อง
จั่งใดต่อพ่อจะ
หาจองก่อน
<coughs> หาสอน
มันยังขลุ่นถนัด น้ำบะเดะจักหน่อยบอกว่า
ได้ครับพ่อพ่อดาวบ่ครับหรือว่าของแท้
เอาคน
เอาของแท้เฮานี่ละ
เติมความนัวความโหน่ง ความเป็นอีสาน
น้ำคือข้นดี
มันเหมิดมันสิเหมิด
โอ้มันเหมือนมันเลยเข้มข้นเนาะ
มันไปหาซื้อบ่มีตลาด ยอมใช้
ปึ๊บ มีเสื้อลายกระดอดครับพี่น้องเอาพ่อโนโน่เพราะว่ามัน ยามันเค็ม ปิดไว้ก่อนเด้อ
แมงวันเนี่ยมาตอมเร็ว
นี่คือเปิดแล้วต้องปิดเลยเด้ออันประเดะนี่มีปิดมีได้เด้อครับพี่น้องเฮาไว้ คำมันได้เฮาไปนี่ละห่วย แฝงล้างงอตั้งหลายตัวดิ
<laughs>
หล่นกันได้บ่า โอ้ลืมนี่ดิ
โอ้ นาว
อืม
เอ้ย
มันหน่อยมักลืม
หอม
มีทันได้เสือส้มเขาล่นเบิ่งสองบาทคือมีหอมมะนาวที่แท้มีทันได้เสือ
อื้อหือ
อีจักอันเนาะลูก
น้ำบักนาวถือข้าวคั่วแจ่ว
หน่วยกว่าๆครับพี่น้องหน่วยนึงยันมีส้ม
สมๆแล้วมันจั่งแซ่บ
จิบจับไปเลยมันนี่โบ
เออจังเบิ่งไปจังคือน้ำลายพี่น้องเอ้ยเป็นตาแซ่บ
น่ากินบ่พี่น้อง หอมลงเลยได้บัดนี่ อันนี้มีทันได้ซอยอยู่
โอ้เป็นกองเลยครับของนี่เป็นปื้อ
ตามดเลยละผักหอม
ก้อยหอยเชอรี่ครับเออสีเข้มข้นดีครับเนาะพอเนาะรอบนี้
ว่ามัน ได้การอยู่แล้วลูก
พวกนะข้าวคั่วก็ติดหอย
สีเครื่องเครื่องกวดน้ำปลาเราคว้านแขนมีถนัด
คักขนาด เคียงวงสวิง
ซิมเบิกกันนะลูกบ้าน
ขออนุญาตนะครับ
เอาเลยจางให้เค็มพอพอแล้วได้เติมเฮ้อ เป็นอะไรลูกจางให้เค็ม
อืม
มาพอลองนี่เลย
แล้วต่ำกับ โอเคเลยได้ครับพอแต่ว่าเพิ่มบักบักนาวบีจังหน่อยก็สิ
แม่นบ่
ที่สมสม
คัก แต่ว่าเผ็ดจี๊ดจ๊าดได้ใจครับ
สองคน
<coughs> บักนาวหรือว่า
อืม แม่นอีหลี
ทุกอย่างมันลงตัวหมดแหละครับแต่ว่าแบบ เสริมไป
ใจปังเอามาอีกจังหน่อยนะ
ฮัลโหล
มะนาวอีกจังหน่อยนะ
หมดแล้วบ่
เมื่อล่ะมีส้ม ทามะนาวก่อนเด้อพี่น้อง
ถามมะนาวก่อนครับ ได้มาแล้วครับ
เสิร์ฟมะนาวหน่วยครึ่งมีส้มครับบัดนี้เอาอีกครึ่งหน่วยกันนะสัน
พ่อน้อยบอกว่าคันเราใส่ตะไคร้ลงลงไปอะครับ ความสมมันจะหายไป
คัน
ต้องใส่สม
เพราะว่าพอพอน้อยสังเกตหลายเธออยู่เด้ ปกติหอยซ้ำนี้นี่เสิร์ฟหน่วยครึ่งนี่มันละส้มไปร้อยพอดี
แต่ว่ามันแต่ว่ามันพอใส่หลายสิบ่เปรี้ยวอยู่เข็มคิดตอนแรก
คันเสิร์ฟซอยตะไคร้เสิร์ฟมันจะออกรสชาติแบบนี้แหละลูกจะออกหืนๆนิดนึง ไว้เป็นเฟื่อนๆ
ครับ แต่ว่าก็หอมไปอีกแบบ
วันนี้มีได้ขลุ่นถึงเด้อครับพี่น้อง
หอม
ซีมีก่อนเด้อ
ครับนี้ครับผม อือหือ ไปไหนพ่อ
เอาละพี่น้องบัดนี้
สุดตอนนั้นครับผม
แซ่บ
ขออนุญาตซิมน้ำจักคำครับ
เอาไหมลูก
ไหนๆกันไหนๆไป อืมพี่น้องตอนนี้ โอ้ยตก
ไป่ะ เบิ้ลดีจักซ้อนกันนะ
อืม หอม หอยกระเด้งดีครับขนาดครับ
อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ
แซ่บไปเลย
มาเด้อครับบัดนี้
เดี๋ยวเพิ่น
มาเด้อพี่น้องครับผม ก้อยหอยโอ้ลูกโดดเลย
พริกขี้หนูครับ
อย่าอย่า
อย่าแสดง
อย่ามังเนาะ
ครับ
ครับนี้ครับ
แซ่บแซ่บ
ขายขายแล้วขายมาส่ง
ผักเข้าก็มีหลายอย่างนี่ครับ
มันก็บ่แข็งเดะล่ะเนาะ มันก็บ่แข็งเลยเนาะ
ผักสลัด
อืมเพิ่นว่าเฮ็ดใหม่ ใส่ตู้ไว้มันก็นั่น
มะเขือ
อืม
มาจากตู้เย็นบ่
แซ่บพี่น้องครับ
เอาก็เจ้าไป
ถุงบ้าน
มาเด้อครับ
ทุ่งเสีย
กะทิน้อย
หึ
จะค้ำดูครับกะทิน้อย
ก้อยหอย
เอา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 จานนี้นะครับกะทิน้อยครับอืม
ต้องกินลูกโดดก็พอมัน
จัดตัวกันกินได้
เอามันสิหายหั่น
โอ้เผ็ดถ้าได้ลูกเอ้ยพริกขี้หนูมันธรรมดาเด้
อ้าว เงินหน่อยเลยปะ
เอออย่าเฮ็ดอย่าเสี่ยง
เอาลองเบิ่งเอา แต่ก่อนผู้เฒ่าเพิ่นล่อเด็กน้อยกินนี่ ผู้ใดกินนี่สิเป็นบ่าว ตอนนั้นน่ะอยากเป็นบ่าวครับ
อืม
เป็นได้สาย
เป็นสาวเลยบัด
<laughs>
เฒ่าเลย
อืม
กินคำเลิกก็แซ่บคำนั้นพี่น้องเอ้ย
มาใส่ผักขม ผักขมมาดงมาให้
กลับมาแล้วค่ะ
ของเฮาเด้อ เคยเวียนบ่ใช่เคยสร้างเวียนบ่
เอาอีหลีได้ครับพี่น้องบัดนี้มาเด้อ จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับก้อยหอยมื้อนี้
ไม่ต้องเอิ้นเพิ่นว่าค่ะ
ทอดหมูพร้อม
เคยสร้างเวียน
สวัสดีครับ
เอิ้นอ้ายตัวเนาะ
เอ้อ อ้ายบ่
อืม
เอิ้นเพิ่นมากินข้าวแหน่พ้อ
อ้ายสร้างเวียน
โอ้สร้างวีวะ
มาเด้อครับ สั่งพี่ครับ
มาเด้อครับกินข้าวน้ำพ่อน้อยเด้อ
นี่สัก
เมื่อวานเพิ่นก็มาอุดหนุน
อ๋อ
แจ่วแมงดาห่อเทินเลย
กับอ้ายทหารอ้ายนั่น
มาแต่เช้า กินตำ
กับไอ้ทหารสมเด็จ
แต่กรอบนอกนุ่มใน
ลืมถามซื้อเพิ่นเพิ่นแวะมาซื้อแจ่วนำ เพิ่นก็ไม่ได้คุยนำเหิงได้ครับช่วงโควิด มาซื้อปุ๊บปั๊บไป ขอบคุณทุกคนละครับทุกมองทุกบอล
ขอบ ขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนสินค้าพ่อน้อยนำเด้อค่ะ
เออทั้งอุดหนุนทั้งติดตามทั้งรับชมและขอบคุณทุกคน เมฆมาเด้อเมฆก้อยหอยเด้อมื้อนี้
อ้าว <chuckles>
ยามกินแซ่บๆขึ้นฮอดลูกคือเก่าละครับพี่น้อง น้องปุ๋ยก็ดีอยู่น้ำเดียวบน
อืม ทำงานทำการนำกัน
ของโปรดเด้อ
กับทีมงานหมู่โพกเพิ่นทุกคนละ
ว่าหนูก็เสียแล้ว
อ้าว
ผีผีผี
ก็แซ่บทุกตอนนั่นล่ะ
บ่เขาจะลองเบิ่ง
ตอนมันมีกินมาพอเด้อ
มันบ่มีแล้ว
นี่เด้
เด้
หมูแดดเดียวนี่ติดมันเนี่ยโอ้สุดยอดเลยพี่น้อง
ห้อยมันเฮ็ดได้คือได้ดีนะแต่
ถ้าต้อง ต่อไปถ้าต้อง จำกัดไขมันให้สำหรับพ่อละ
เป็นเพอแล้วพอมันได้วน ต้องเพิ่มไขมัน
เดี๋ยวว่า
บ่ได้ครับพ่อ บางคนบ่ได้อ้วนก็ไขมันสูงก็มีนะครับ
บอก
แม่นครับ
เขาเอิ้นว่าไขมันสะสม
เมียน้อย น่ะแตกนะ เราจ่อยให้เราอ้วนน่ะแตก
บอก ให้ได้กินน้อยลงแล้วเถอะนะ
นะ ว่ามันมา เอาของจ่อยหรือไปกิน
พ่อต้องเข้าใจเดะ
ส่วนมากมันเป็นนำคนจ่อยนั่นเด้อ ทางเราเว้า
มันพักเลิกของราคาป่ะ
อืม <chuckles> กินเข้าไปผักอะ
คือมีบ่ต้านไขมัน
กินข้าวแล้วครับ
ไปสีบ่
กี่ท่อนไหน
พอเพิ่นหาช้อนลูกกบ น้ำแห้งจากว่าได้สนะ
ช้อนแม่น้อยเออไม่ได้สลิง
ว่าแล้วก็ไม่ได้ไปเบิ่งเธอนาพอสำเธอนั่นเนาะ
ถ้า
ครับ
สอนห่วงนะ
มันปลาเค็งน้อยหลายได้พอย่ำตายแดดหานั้นก็เอาลงปล่อยน้องนาเฮา
เห็นหน่อยหมู
มกแน่เลยบ่
ปล่อยดอกหน้าห้องเลย
มกหนึ่ง ถ้าอยากไป
เอามาให้เดี๋ยวบอกไปค่ะ
ไปเมื่อก่อนมีทันได้บก
ให้เลย
แต่ว่าเห็นมันตีงับๆคือปลาเค็งน้อย เฮ้อหน้าอยู่ติดเดียวนะ เฮ้อที่เขาเฮ้อเพื่อหลายๆนะเขาเฮ้อเขาอัน แต่ข้าวรถเกี่ยวสีแต่มันหล่น
นี่ ทำจากไขมันของแท้
เอาด้วยค่ะ
ตำน้ำ
แม่นบ่ลูก
สมมติมาบอกเลย
เอ้ย ไม่มาแต่ลองกิน
แต่ว่าโน่นนี่มันจะแก่
ต้องบอกแม่ตัวเลย
ไม่ได้บอกว่าไง
เขาขอเลือกถึงมานั้น เขาขอออก
มาเด้อเอ็น
มาแล้วบอกอินมากินก้อยหอย
ร้อยแล้ว
กินกับพอเลยมันนี่
กับปลาตัวไปหาปลา
สอดเสียงเลยครับ
อืมเขาก็มา
บ้านแหสอดแจงไหม
เจ้าพยายามเบ็ดวิดแล้วก็มา
เขาแพ็คของถาหอดหกถุ่มไหม แฟนคือว่าจ้าจะได้ยินเสียงรถอายไหม
ไปเชื่อแล้วไข่เค็ม มีแต่แนวแซ่บๆพี่น้อง ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็เด้อ
เอาเอา
กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิม
ไปแม่
ไข่เค็ม ทั้งลูกเขยทั้งลูกสาวครับทั้งแม่ปางครับมัน ขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณค่ะ
เอา
ที่ว่าเข้าไหวเพิ่น
ไข่เค็ม
เอา ไปอยู่หน้ากล้องอีก